เอ๊ะมีขบวนอะไรมาอีกแล้ว262แน่ๆเลยไม่งั้นปู่ได้เข้าบ้านแล้วครับเนี่ยเข้าลงรถจักรเข้าไปพักผ่อนแล้ววันนี้ครับ งานเยอะยันค่ำครับปู่วันนี้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยฮะ จองน้ำไม่ไหวครับปวดตานะครับไฟสว่างมากเลยไฟหน้าของรถไฟนะครับ ยืนจ้องแล้ว สัก10 วิหน้ามืดเลยฮะ อ้าว4016มาครับ น่าจะลากขบวน85จากศาลาธรรมศพนะเอาไปส่งที่สถานีรถไฟบางบำหรุนะครับแล้วก็ เข้ามาเก็บในโรงต่อครับ